วันนี้นะคะเตรียมของจะแพ็คของให้ลูกค้า ข้างหลังนั้นไม่ใช่พานหรือว่าโตกนะคะ มันคือถือให้เป็นทรงปกติหน่อยค่ะครีม มันคือจานนะคะ ลองเทียบกับขนาดครีมนะคะ อันนั้นคือ 24 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะขายดีมากๆสำหรับร้านชาบูเนาะ ใหญ่มากเนาะ แต่จริงๆ อันนี้เตรียมจะแพ็คให้ลูกค้า อันนี้ไซส์ 24 นะคะ
24
ลองจาก 24 มาคือ 20 นะคะ 24 คือ 60 เซนนะคะ อีกนิดนึงน้องนึกว่ายกหม้อแล้วนะคะ อันนี้คือ 20 นิ้วนะคะ ลองวาง แนวตรง ใหญ่ไหมคะ แพ็คส่งได้นะคะ เป็นเมลามีนเมดเลยนะคะขายดีไหมร้านชาบูใช้
ขายดีมาก ใช่ค่ะ
ร้านชาบูใช้นะคะ แล้วก็ซื้อราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าคุณภาพงานดีมากนะคะ แทบจะไม่มีแตกเลยนะคะ ใช้ไปแบบ ทำให้แบบทุกคนแบบถ่ายคลิปเนาะ จานขนาดนี้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ไซส์ที่ขายดีจะเป็น 20 กับ 24 นะคะ สอบถามมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ